สวัสดีครับผมโอเคครับวันนี้เรา3คนครับผมซึ่งจิรัตน์อัครชัยและก็จารุทัศน์ครับวันนี้เรามากินเราจะไปกินมาม่ากันนะครับมาม่า restaurant ของอาหาร เขาเรียกว่าอะไรอะอินเดีย
อินเดียอินเดีย
ไป ดูไป let's go โอเคครับนี่เราเดินอยู่นะครับผมทุกคน เดินเอาเพิ่งครับเดินอยู่ Yes sir เย้ อ่านอินเดียครับ
นี่
เปิดประตูครับเปิดประตูเปิดประตูครับเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูครับเปิดประตู
นี่ ไปครับไป
นี่แค่เพลงก็อินเดียนะครับ
นั่งไหนนั่งไหน
โอเคครับก็
มาเริ่มเมนูนะ
อยู่ที่ร้านนะครับนี่คือ เมนูนะครับผม เรามาดูกันว่าพวกเราสั่งอะไรกัน ไปดู โอเคครับทุกคนตอนนี้รอเพื่อนตัดสินใจครับ
อันนี้สั่งนี้ได้ปะ
ครับที่เราจะสั่งครับไก่ทันดูริครับผม
แล้วเราก็สั่งข้าว เป็นเซตนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ก็ต้องสั่งไง
ใช่แล้วก็อันนี้ครับ
ปานิปุริที่เราคุ้นเคยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะมาสั่งอันนี้ครับ นี่ ข้าวหุงกับขมิ้นนะครับ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวรอดูอาหารครับ
น้ำเปล่าคนหนึ่ง
น้ำอะไรสั่ง
น้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่านี่ครับ
สั่งอาหารแล้วนะครับผม รอดูเลยครับ ไป go
เราก็จะมาลองชิมปานิปุริกันนะครับ
นี่อันนี้ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงเรามาชิมดูครับราดวิธีกิน
นี่ น่าจะน้ำมะขามเปียกนะครับ
ปึ๊บ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ราดให้กูนะราดให้กูราดให้กูนะ
นี่ครับนี่ครับนี่
มา
ใส่น้ำอะไรก็ไม่รู้ครับสีเขียว นี่ครับนี่ครับ
โอเค
ลองชิมครับลองชิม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 ครับลองชิมนี่
แล้วก็ชิมกันนะครับ อืม
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
อืม รสชาติมันแบบเปรี้ยวๆนิดนึงครับ ออกเปรี้ยวมากชัดเลยครับชัดเจน
ครับแล้วคุณนะครับคุณ
ออกหวานก่อนแล้วก็ค่อยเปรี้ยวตาม
อ่าเมนูต่อไปครับเมนูต่อไปคุณจะชิมอะไรครับคุณจะ
มึงคัดก่อนไม่ได้เหรอ
อ่า
เออมึงตัดออกก่อน นี่ครับเราก็ต้องวิธีกินให้มันแบบเต็มปากเต็มคำอันนี้ เอา ตามนี้เว้ยตามนี้ด้วย
ข้าวครับข้าวบาสมาตินะครับบาส
ส่วนอันนี้ผมต้องใช้มือนะครับ
โรตีครับโรตี
วาง
นะครับกินกับแกงกินกับแกงนะครับกินกับแกง
แล้วเราก็ต้องฉีก นี่ครับฉีกแล้วก็จิ้มกับพวกนี้นี่ ปึ๊บ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
อร่อยมากอันนี้
เป็นไงบ้างครับเป็นไง เป็นไงบ้างครับ
อืม
แล้วไก่ครับ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้หอมหอมหอมกลิ่นย่างไก่เลยรู้เลยว่าแบบอร่อยมาก
อ่า อืม
ดูครับเนื้อเน้นเน้นหนังหนัง
อืม
นี่ครับนี่ครับ
อืม
นี่ครับนี่ครับเอาชิมครับชิมชิม
เอาให้มันจบเลยเดี๋ยวต่อไปข้าวนะครับ
ไปครับไปครับข้าวขมิ้นข้าวขมิ้น
รสชาติจะเป็นไงครับ ปึ๊บ โอ้ย
นะครับนี่
ดูข้าวไปดูรสชาติเป็นไงเราต้องกินคู่นะครับ
ชิมครับชิม
ตักทีอย่าง
นี่ครับแต่ละคนเขาก็กินสไตล์สไตล์ใครสไตล์มันครับ
ใช่ครับอย่างผมต้องกินแบบตักรวมๆนะนี่
นะครับเนี่ยครับ
อะไรวะเนี่ย ไม่รู้จักอะไรเลย
อันนั้น butter chicken ครับ butter chicken
โอเคครับ แล้วก็มาชิมกัน
อันนี้แกงไก่ครับแกงไก่
ว่ารสชาติเป็นไง
นะครับ
คือมันคล้ายๆแกงไก่มัสมั่นอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอเค
นะ เดี๋ยวเราตัดไปทางคนนี้บ้างนะครับกินไม่สนใจเลยนะครับดูดิครับ แม่ง
อร่อยไหมอ่ะ
นี่ครับ กินอย่างเดียวครับ
เนี่ยแป้งอ่ะมันรู้สึกว่ามันกลิ่นแบบ ย่างๆนุ่มๆ
อ่า
เย่
คล้ายๆพิซซ่านะแต่พิซซ่าบาง
ไก่หอมถามมาก
อืม
เมื่อกี้ใช้มือกินแล้วเหรอ
อ่า นี่นะครับ
โอเคคิวพอมันกินเถอะ
ครับกินเสร็จแล้วครับผม อร่อยมากๆครับผมนี่ครับ โอเคครับ
พอแล้วพอแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>